สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันเสาร์เนาะวันนี้ก็น่าจะเกือบ4 ทุ่มละได้เวลา ใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ อัปเดตตลาด ก็ครบรอบ1สัปดาห์เจอกับ Forex at Home นะครับ ในสัปดาห์หน้าวันที่ 17-21 แนวโน้มตลาด เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะดูทั้งหมด 4 คู่นะครับว่ามีทองคำนะครับ มี EU GU แล้วก็ สลับ UJ มาให้นะครับทั้ง GU และ UJ เป็นคู่ที่น่าสนใจเนาะเดี๋ยวมาดูติดตามกันก็ ใช้เวลาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่พระเอกทองคำก่อนแล้วกันนะครับ อัปเดตแนวรับแนวต้านให้ก่อนนะครับ เอาแนวต้านก่อนนะ แนวต้านนี้ใช้ Major Swing Time Frame Day 1 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะก็1829 ประมาณนี้ถูกใช้งานไปแล้วนะ แต่ว่าจริงๆผมใช้ 1832 นะครับ เพราะว่าผม เอา Confluence ค่าเฉลี่ยกับ Major Swing ตัวนี้มาด้วย ก็เลยทำให้ตัวเลขเนี่ย มันเป็น 1832 นะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ตั้งแต่ 1829 ถึง 1832 เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใกล้เคียงเนาะ ใช้งานไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า ยังไม่ลบออก เพราะว่ามันเป็นแนวต้านที่สำคัญ แล้วก็มีความแข็งแรงด้วยนะครับ เพราะว่า มันเป็นจุด ไฮเดิมในอดีตนี่ 3-4 ครั้งละ ก็ยังผ่านไม่ได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าดู เทรนด์ทรงของตลาดเนี่ยเขามีโอกาสที่จะทะลุตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียด time frame ที่เล็กลงอีกทีหนึ่งนะ คราวนี้เป็นแนวรับนะครับ แนวต้านแรกเนี่ย1832 นะครับ ถ้าทะลุนี่มาได้เนี่ย ถัดไปก็จะเป็น 1850 แล้วก็ 1863 นะ ส่วนแนวรับให้แนวแรกไว้ที่ 1,800 นะครับ จริงๆมันมีแนวรับเล็กๆตรงนี้อยู่ เดี๋ยวจะไป อธิบายอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าแนวรับที่ใหญ่หน่อยก็คือ 1,800 1782 แล้วก็ 1767 นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้มาก็คือ 1757 โซนนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็ เอาเป็น 1767 เอาไว้ก่อนนะครับ เป็นแนวรับเส้นสีเหลืองที่ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ แต่ก็พอใช้งานได้นะครับ คิดว่าสัปดาห์หน้าไม่น่าจะหลุดกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวลบฟิโบตรงนี้ออกก่อน คราวนี้มาดูทิศทางของตลาดแนวโน้มกันนะครับ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ time frame day one มันขึ้นไปโซน overbought ใช่ไหมตรงนี้นะครับ แล้วก็โดนเทขายลงมา เกือบถึง oversold แต่ยังไม่ถึงดีนะครับ ก็โดนเตะขึ้นไปใหม่ที่ support ประมาณ 1,782 ตัวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราไปดู time frame 4 ชั่วโมง time frame ที่เล็กลงกว่านี้นิดนึง แล้วก็ขยับให้มัน ละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็แนวรับ 1,800 เนี่ยที่อธิบายไว้ให้มันจะเป็น Fibo 50.0 Fibo 61.8 ของสวิงล่าสุดตัวนี้ขาขึ้นตัวนี้นะใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ จริงๆมันมีแนวรับเล็กๆอยู่ ก็ถ้าไม่ใช่ 1,800 ก็จะมี 1,805 นะครับ แล้วก็ 1,811 จริงๆ 1,811 เนี่ยเขาใช้งานไปแล้ว ถ้าโดยปกติถ้าเขาย่อลงมาเนี่ยเราจะไม่ใช้ซ้ำนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ มีแนวรับเล็กๆ ให้ไว้เป็น guideline นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็น daytime trader นะครับ ที่ เปิดออเดอร์วันต่อวันก็สามารถใช้แนวรับเหล่านี้ได้นะครับ คราวนี้เรามาดู time frame ที่เล็กลงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ช่วงที่ผ่านมาจากสภาวะตลาดที่ค่อยๆ sideway up ตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆเห็น divergence ตัวนี้ไป 2 ครั้ง อันนี้คือครั้งที่ 3 เป็น exaggerated divergence แล้วก็ โดนทุบลงมา นั้นเราถือว่า divergence ตัวนี้ถูกใช้งานไปแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้ซ้ำนะ เราจะรอ divergence ลูกนี้ ลูกใหม่นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่จะเปิด sell ตอนนี้ถ้าเข้า sell ตรงแนวต้านตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยอยากให้ manage เรื่องของ stop loss ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าสภาวะตลาดเป็น sideway แบบนี้เนี่ย ถ้าเขาจะ sideway down ลงมาในลักษณะแบบนี้เนี่ย แล้วก็ถ้า MACD มันเกลี่ยๆยาวๆอย่างนี้นะ Stochastic กำลังเคลื่อนที่ลงสู่ oversold เนี่ย ตรงแนวรับข้างล่างอาจจะแถวๆประมาณ 1,800 1,805 เนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะมีแรงช้อนซื้อกลับเข้ามาใหม่แล้วก็ดีดราคาขึ้นไป เพื่อที่จะ ทำ divergence ใน time frame 4 ชั่วโมง ครั้งที่ 1 ให้ได้ก่อน ดังนั้นถ้าเปิด sell ช่วย manage เรื่องของ stop loss นะครับกันกำไรเอาไว้ด้วยเนาะเผื่อตลาดมันดีดขึ้นไปใหม่นะครับ อันนี้คือถ้าเพื่อนๆเปิด sell ข้างบนไว้นะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้เปิด sell นะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมผมก็ ถ้าเปิด sell ข้างบนผมก็เก็บสั้นเหมือนกันนะนั้นผมถ้าจะถือยาวหน่อย อาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยผมจะรอ Classic Divergence ให้มันมาก่อนอย่างน้อย 1 ครั้งนะครับ ก็เรารออยู่ คราวนี้ ถ้าเพื่อนๆที่จะเปิด buy คราวนี้เปิดได้ไหม สภาวะตลาดตอนนี้มันเป็น sideway ค่อยๆ ขยับขึ้นไม่ค่อยหวือหวาเนาะเนื่องจากมันโดนเท อย่างหนักมาช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงนี้เนาะโดนเทกระหน่ำ ก็ช่วงนี้กำลังไต่ราคาขึ้นไปใหม่ ก็มองว่า ถ้าเขาจะขึ้นไปได้เนี่ยมันเป็นการปรับฐานใน time frame ที่ใหญ่กว่า ก็คือ time frame day 1 ถ้าเราดูตัวนี้นะครับ time frame day 1 ตัวนี้เนี่ย Overbought 1ครั้งก็โดนทุบลงมา 1 ครั้ง แต่เขาทำ higher low ได้ด้วยนะ ก็คือจุดต่ำสุดในสวิงของ time frame day 1เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไต่ขึ้นไปโซน overbought เหมือนเดิม ซึ่งก็อาจจะมีโอกาสทะลุทำ new high ได้ด้วยนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะ stochastic ก็จะไปถึง overbought นั้น เมื่อ stochastic ใน time frame day 1 ขึ้น overbought แล้วก็ ไปดูเทียบเคียงกับ time frame 4 ชั่วโมง เพื่อนๆควรจะเห็น divergence ทั้ง 2 อย่างนี้ถึงจะเหมาะเจาะกันเพื่อที่จะหาตำแหน่งเปิด sell ที่อยู่ข้างบนนะ อย่างนี้นะครับ ก็คือ 1 time frame day 1 ไป overbought นะครับ 2 time frame 4 ชั่วโมง เพื่อนๆต้องเห็น divergence อันนี้ถึงจะเหมาะที่จะเปิด sell นะครับงั้นให้รอตัวนี้ก่อนนะสำหรับขา sell นะครับ ส่วนขา buy ขา buy ตอนนี้ยังตามเทรนได้อยู่ไหม ถ้าดูตามลักษณะ ราคามันขึ้นเนี่ย มันขยับเป็น อืดๆนะ ผมว่านะครับ ถ้าลาก channel มันก็จะกว้างหน่อยแบบนี้ สัปดาห์ที่แล้วลากให้ดูไปทีหนึ่งละ ก็ ถ้าจะเปิด buy ก็มีไอเดียอยู่ประมาณอย่างนี้ก็คืออาจจะรอในโซนประมาณ 1,800 กับ trend line สีฟ้านะครับ แล้วก็ ใช้ Fibo อีกตัวหนึ่งมาช่วยนะครับ ลากที่ Major Swing ตัวนี้นะครับ ขาขึ้นใน Time Frame 4 ชั่วโมง ก็อย่างน้อยที่สุดแนวรับที่เหมาะสมก็คือประมาณ Fibo 50.0 1,805 หรือ Fibo 61.8 ประมาณ 1,800 นะครับ ก็ ถ้าขา buy ผมอยากให้อดใจรอนิดนึง ถ้าจะถือออเดอร์ยาวนะครับ แต่ว่าถ้าเทรดสั้นก็ตามสภาวะตลาด เพื่อนๆก็ดู ตลาดหุ้นกับสภาวะตลาดเป็น risk off risk on อันนี้ก็ใช้ได้ ถ้าจะเทรดสั้นในรายวันก็ใช้เทคนิคนั้นแทนนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องสนใจข่าว ดูเทคนิคอย่างเดียวก็ต้องรอนิดนึงอาจจะใช้เวลาสัก 2-3 วันนะครับ ในสัปดาห์หน้าเนาะ คราวนี้เรามาดู EURUSD นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่า EURUSD ในสัปดาห์ที่แล้วเขา สามารถที่จะทะลุทะลวงด่านนี้ไปได้นะครับ breakout ขึ้นไปเนาะในแท่งเทียนสีเขียวๆ ในกรอบ time frame day 1 แล้วก็ปิดเหนือตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ดังนั้น ก็เทรนตลาดในช่วงระยะสั้นถัดจากนี้ก็อาจจะเป็นขาขึ้นสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าอาจจะขึ้นแบบอื่นๆเหมือนเดิมหรือเปล่านี่เดี๋ยวมาดู ลักษณะการย่อใน time frame ที่เล็กลงกว่านี้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาแนวรับแนวต้านก่อนนะ แนวต้านข้างบนเนี่ย ถ้าเราลาก Fibo ตัวนี้ ปื๊ดลงมานี่นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาเบรกชะลอที่ Fibo 23.6 นะ ประมาณ 1.146 1.147 แถวๆนี้นะครับ ก็คือมีการย่อตัวที่ Fibo 23.6 ด่านแรกที่เขาจะต้องเผชิญคือด่านนี้แหละครับ ว่าเขาจะผ่านได้ไหม จะย่อตัวแล้วก็สามารถที่จะ rebound กลับไปได้ไหมนะครับ ซึ่งผมมองว่าด่าน 23.6 มันไม่ได้แข็งแรงมาก มีโอกาสที่จะผ่านนะครับ โอเค อันนี้คือแนวต้าน คราวนี้แนวรับที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ในสัปดาห์ที่แล้วที่ให้ไว้ ถ้าเขาสามารถทะลุ low เดิมได้เนี่ย ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ในสัปดาห์หน้า แต่ว่าเก็บเอาไว้ก่อนเนาะ แนวรับที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้าเนี่ย มันจะเป็นแนวรับที่เราจะใช้ในการ follow trend ระยะสั้นขาขึ้นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลบตัวนี้ออก แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้น time frame day 1 เสร็จแล้วเราลาก Fibo ขึ้นเลยครับ ถึงตรงนี้นะ ถึงจุดสูงสุดล่าสุดของเขาในสัปดาห์ที่แล้วประมาณนี้ ลงไปดูที่ 4 ชั่วโมงนิดนึงนะครับ จะได้ชัดๆ โอเค คราวนี้แนวรับที่อยู่ข้างล่างเนี่ย แนวแรกตอนในวันศุกร์เนี่ยเขาเบรกแรกก็ 23.6 เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามองว่ามันยังไม่แข็งแรงนะ ถ้าเพื่อนๆที่จะตามเทรนขาขึ้นตัวนี้นะครับ ให้รออย่างน้อย Fibo 38.2 ในไอเดียผมนะครับ ก็คือประมาณ 1.1368 ซึ่งถ้าเขาโดนเทขายลงแบบนี้แล้วก็ rebound ย่อกลับไปก็น่าจะมีโอกาสลงได้อีก แล้วก็มารอที่Fibo 38.2 1.368 หรือ 50.0 1.334 2 จุดนี้นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยตัว Stochastic ใน Time Frame 4 ชั่วโมงต้องลงมาที่ Oversold ด้วยนะ คล้ายๆอย่างนี้นะครับ ให้เขาลงมาแตะตรงนี้ก่อนนะ แล้วค่อยเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น 38.2 หรือ 50.0 แนวใดแนวหนึ่งก็ได้ โดยปกติถ้าเขาจะสามารถขึ้นต่อได้ไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาไม่ควรที่จะทะลุผ่าน 50.0 ลงมาได้นะครับเนาะอันก็ดู indicator ประกอบด้วยนะสำหรับ EURUSD ขา buy ก็น่าจะประมาณอย่างนี้นะครับ ส่วนขา sell ขา sell ตอนนี้ยังไม่แนะนำให้ sell นะครับ เพราะว่าดูเทรนตลาดแล้วเขายังถ้าย่อก็น่าจะแค่ย่อปรับแล้วก็อาจจะขึ้นไปใหม่ ถ้าเปิด sell ตรง 23.6 แล้วก็พิจารณาเรื่องของ Retailing Stop Loss ด้วยนะครับ เพราะว่าตลาดมันเป็น breakout ฝั่งนี้ไปแล้ว มันอาจจะขึ้นได้อีกสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็จะจังหวะเหมาะเจาะตอนไหนต้องมีตัวนี้ divergence ใน time frame 4 ชั่วโมง อย่างนี้ต้องมาก่อนนะ ถึงจะมองหาโอกาสเปิด sell ถ้าจะเปิด sell นะครับ รอ divergence ก่อนนะอันช่วงสัปดาห์หน้าในระยะสั้นก็คือหาจังหวะที่จะเปิด short buy ข้างล่างนะครับ คราวนี้สำหรับ ตำแหน่งแนวต้านข้างบนที่เล็งแล้วเปิด sell แล้วมีโอกาสที่จะ ได้ RR เยอะหน่อยเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณตรงไหนนะก็เดี๋ยวลาก Fibo ตัวนี้เป็น Fibo ที่ 1 นะครับ แล้วก็ Major Swing นี้เป็น Major Swing ที่ 2 นั้นในไอเดียทางเทคนิคของผมเนี่ยผมจะเล็งไว้ที่ ตรงนี้ครับ Fibo 88.6 กับ 38.2 88.6 ของ Minor Swing ตัวนี้ที่เป็นสวิงขาลงล่าสุดของเขานะครับ แล้วก็ Major Swing ขาลงตัวนี้ 38.2 ก็จะประมาณ 1.163 1.162 ถึง 1.163 ก็เล็งๆไว้แถวนี้ถ้าจะ เปิด sell โดยมองว่า ในทางเทคนิคในทางนโยบายทางด้านการเงินการคลังของ ECB ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของ การทำ taper ที่จะทำให้ ยูโรมันกลับไปแข็งค่าได้ในระยะกลางนะครับ ก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกนะนั้นก็ แต่รอให้เขาย้อนขึ้นไปก่อนนะครับ ตามเทรนของตลาดที่กำลังเป็นขาขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ดูแนวต้านข้างบนแล้วเนี่ยก็อย่าลืมดูตัวนี้ด้วยนะครับ Divergence ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะ อันนี้ต้องมาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูทิศทางของตลาดขาขึ้นตัวนี้ อันนี้คือย่อตัวครั้งที่ 1 ในคืนวันศุกร์ใช่ไหม ก็คงย่อลงมานิดนึงแหละ พอถึง oversold ปุ๊บก็น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดอาจจะตรงนี้ หรือตรงนี้นะครับ มีอยู่ 3 แนวนี้แหละเข้า แล้วก็เพื่อนๆก็จะเริ่มเห็น divergence ใน time frame 4 ชั่วโมงครั้งที่ 1 เนี่ยมันจะเริ่มมาแล้ว แล้วเราค่อยมาเล็งจุดเข้านะครับ อาจจะเป็น ถ้าเพื่อนๆรอ 88.6 ไม่ไหวก็เนี่ยครับ 78.6 ประมาณ 1.158 นะแต่ว่าอย่าเข้าต่ำกว่านี้นะ ผมมองว่าอย่างนั้นเพราะว่า ถ้า divergence ยังไม่มาขา sell ก็น่าจะยังมีโอกาสแพ้ตลาดสูงอยู่นะครับ คราวนี้เรามาดู GBP USD ครับคู่ที่ 3 ของวันนี้เนาะ อัปเดตแนวรับแนวต้านนะครับ แนวต้าน 1.3756 ตัวนี้ ผมถือว่าใช้งานไปแล้วนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนาะตรง Fibo 88.6 ของ สวิงขาลงล่าสุดตัวนี้ อันนี้คือจุดแรกที่เขาชนแล้วเขาย่อนะครับ ก็ แนวต้านถัดไปจะเป็น high เดิมตัวนี้เลยครับ 1.3833 ส่วนถ้าทะลุนี้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ แต่ผมมองว่าสัปดาห์หน้าอาจจะ มีโอกาสกับไม่มีโอกาสนะ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame ที่เล็กลงว่าเขาจะย่อต่อได้ไหม เพราะว่าโดยเทรนตลาดของ GBP USD มันเป็นขาลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูตัว Major Swing ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ มันเป็นขาลงอยู่นะ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่เขาจะมีความท้าทายว่าจะสามารถที่จะมา test ที่ high ตัวนี้ 1.38 ได้ไหม ตอนนี้คือโดนย่อไปที่ 1.3756 นะครับ อันนี้คือแนวต้านก่อน ส่วนแนวรับนะครับ แนวรับผมให้ไว้ 3 แนวนะ แนวรับเนี่ยใช้สวิงล่าสุดขาขึ้น ก็ลากตัวนี้เลยครับ จากต่ำสุดข้างล่างขึ้นข้างบนตัวนี้ ก็แนวรับแรกจะเป็น Fibo 23.6 ประมาณ 1.361 นะครับ แล้วก็ Fibo 38.2 1.352 แล้วก็ Fibo 50.0 ประมาณ 1.345 นะครับ เทรนตลาดในระยะสั้นเป็นขาขึ้นนะ นี่ขึ้นมาต่อเนื่องทั้งเดือนละ ยังไม่ย่อเลยนะครับ ขึ้นแบบไม่ย่อเลยนะ ใน time frame day 1 นะครับ ถ้าดูตัวนี้นะครับ คราวนี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าคืออะไร ถ้าเขาชน 88.6 แล้วเนี่ย การย่อตัวอาจจะลงมาได้ลึกสักนิดหนึ่งอย่างน้อยที่สุดผมมองว่าน่าจะวิ่งลงมาถึง 23.6 ได้นะครับ ประมาณ 1.361 ตัวนี้น่าจะมีโอกาสถึงในกรอบ time frame day นะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆขยับไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นเทรนชัดเจนว่าแท่งเทียนสีแดง 2 แท่งต่อเนื่อง แล้วก็มีแท่งสีเขียว rebound กลับขึ้นไปในคืนวันศุกร์ ก็หมายความว่าเขา breakout low นี้ลงมาได้แล้ว โอกาสที่เขาจะลงต่อยังมีอีกสักช่วงหนึ่ง เพราะว่าตัว stochastic ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันยังไม่ถึงโซน oversold นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะลงได้นิดนึง แต่ผมว่าแนวรับที่สำคัญที่อยู่ข้างล่างที่เขารออยู่เนี่ยก็น่าจะมีอยู่ 2 แนวนะครับ คือ 23.6 1.361 กับ 38.2 1.352 แล้วหลังจากนั้นตลาดจะเป็น sideway อยู่สัก 2-3 วัน เพื่อดูทิศทางว่าจะเลือก breakout หรือว่าจะเลือกลงข้างล่างนะครับ ทางนี้การทำ sideway เนี่ยมันจะทำให้ตัว MACD เนี่ยมันจะค่อยๆเกลี่ยลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ Stochastic มันก็จะเกลี่ยลงมาโซน oversold ด้วย ซึ่งถ้ามันเป็น sideway ในลักษณะแบบนี้มันมีโอกาสที่เขาจะดีดเพื่อทำ Classic Divergence Time Frame 4 ชั่วโมงนะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่เปิด sell ไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว จริงๆผมก็เปิดนะ แต่ผมว่าผมปิดกำไรรอบแรกไปละ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์พอร์ตต้องว่างไม่มีออเดอร์ค้างนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ที่พยายามทำก็รอสัปดาห์หน้า ทีนี้ถ้าเปิด sell ไปแล้วทำไงก็คือต้อง retailing stop loss นะครับ แล้วก็ ดูทิศทางของ Divergence ด้วยเพราะว่าโดยส่วนตัวที่ผมเทรดก็คือ ถ้า Divergence ใน Time Frame 4 ชั่วโมงมันยังไม่มาเนี่ย อย่างน้อยที่สุดถ้าเขาลงมาชนแนวรับข้างล่างเขาจะดีดขึ้นไปใหม่ ที่ทำอย่างน้อยก็คือ exaggerated divergence ทำไมขา sell ถ้า sell ข้างบนแล้วถึงจะต้อง retailing stop loss กันกำไรไว้ เพราะว่า ถ้าเราดูสวิงขาลงมันยังไม่ชัดนะ มันหนึ่งเลยก็คือตัว lower high ครั้งที่ 1 มันยังไม่เห็น นั่นหมายความว่าถ้าเข้ามาชนแนวรับข้างล่างเนี่ย อาจจะ 23.6 หรือ 38.2 เนี่ยเขาจะ rebound กลับขึ้นไปใหม่นะครับ ซึ่งการขึ้นไปรอบนี้มันจะมีความเป็นไปได้อยู่ 3 แบบก็คือ 1 ทำ lower high ก่อน lower high ครั้งที่ 1 แล้วก็ลงต่ออย่างนี้นะครับ กรณีที่ 1 นะ กรณีที่ 2 ก็คือทำ exaggerated divergence แบบนี้ปึ๊บลงมานี่ก็อยู่ตรงนี้ ราคาก็จะใกล้เคียงกับข้างบนก็จะเป็น double top นะครับ กรณีที่ 3 ก็คือเป็น false break ไปเลย false break ก็คือ break out ตัวเนี้ยขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถ้า break out ตัวนี้ขึ้นไปอีกรอบนึงเนี่ย เราลดขนาดลงนิดนึง แล้วก็ไปดูที่ time frame day 1 นะครับ ย่อลงมานี่ใช่ไหม แล้วก็ดีดขึ้นปื๊ดทำ false break มันก็จะมาชนแนวต้านที่ 1.383 พอดี หรืออาจจะต่ำกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถึงจะมีโอกาสลงไปได้ลึกๆอีกนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นขา sell ถ้าเปิด sell ไปแล้ว manage เรื่องของกำไรด้วยนะครับ แล้วก็จังหวะถือออเดอร์ยาวๆสำหรับขา sell ยังมาไม่ถึงในมุมมองส่วนตัวผมนะ มันจะเป็นแค่การย่อแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ ส่วนขา buy มาไกลแล้วจะทำยังไง ถ้าเปิด buy ระยะสั้นก็รอที่อย่างน้อย Fibo 23.6 ตัวนี้ครับ นี่อย่างน้อยรอตรงนี้นะ อย่าไปสูงกว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาลงมาไม่ถึงก็ปล่อยเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะ ถ้าขา buy นะครับ เพราะว่าเข้ามาค่อนข้างจะไกลมากแล้ว มา buy ตอนนี้เดี๋ยวจะติดดอยกันนะครับงั้นรอจังหวะสวยๆ รอ divergence แล้วก็เปิด sell น่าจะโอเคกว่านะสำหรับ GBP USD นะครับ โอเค คราวนี้มาดู USD JPY นะครับ คู่สุดท้ายละ คู่ที่น่าสนใจด้วยนะ คู่นี้นะ ถ้าจะถือออเดอร์แบบยาวๆ หลายๆ เดือนนะครับ รอเปิด sell อย่างเดียวเลยนะครับ คู่นี้นะ โอเค อัปเดตแนวรับแนวต้านกันก่อน แนวต้านผมเปลี่ยนแนวต้านใหม่นะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเขามีการย่อตัวลงมาลึกพอสมควรนะครับ แล้วก็ทำให้ต้องลาก Fibo ใหม่นั้นแนวต้านข้างบนเนี่ยจะเป็น 117.126 แล้วก็ 118.126 นะครับ ให้ไว้แค่ 2 แนวนะ โอกาสน่าจะไม่น่าจะหลุด 2 ตัวนี้ไปได้นะครับ แนวต้านเนาะไอ้ high เดิมเนี่ยเป็นแนวต้านโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็ไม่ได้พูดถึงนะครับ ส่วนแนวรับข้างล่าง เกือบเกือบจะได้ใช้งานแล้วคือ Fibo 23.6 113.105 ก็ยังไม่ถึงดีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีโอกาสที่จะลงมาแตะได้ไหมนะ เดี๋ยวลงไปดูที่ time frame เล็กๆ แนวรับที่ 2 111.096 ผมให้แนวรับไว้แค่ 2 แนวเพราะว่าเทรนตลาดของ USD JPY สัปดาห์หน้าน่าจะเป็น sideway ไม่ว่าจะเป็น sideway up หรือ sideway down ในกรอบ time frame day 1 นะครับ ก็น่าจะยังไม่ได้หลุดกรอบนี้ไป โอเค แนวรับแนวต้านผ่านไป คราวนี้มาดู time frame ที่เล็กลงนิดหนึ่ง time frame day 1 ตรงนี้เป็น divergence นะครับเพื่อนๆ ดูไว้นี่นะ แล้วก็ระหว่างก้อนใหญ่นี้กับตัวนี้ก็ยังเป็น divergence อยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ยังเป็น divergence อยู่นะ ส่วนตัว peak นี้กับ peak นี้ก็ปกติเขาจะไม่ค่อยใช้กันเนาะ แต่ว่าผมก็ดูนะ ก็เกือบจะไดแต่ว่ามันไม่ได้ divergence นะครับ คราวนี้มาดู time frame 4 ชั่วโมง เราเห็นอะไร day 1 เนี่ยเราเห็น divergence มาแล้วนะครับ 4 ชั่วโมง สเปซสปะอยู่เนาะ เพราะว่าสวิงมันใหญ่ใช่ไหมครับ ดังนั้นโอกาสที่จะเป็นไปได้ในสัปดาห์หน้าก็คือ ย่อตัวขึ้นไป มี 2 ไอเดียที่อยากให้เพื่อนๆติดตามดูสำหรับ USD JPY นะครับ เพื่อที่จะเลือกเปิด sell นะ ไอเดียที่ 1 ก็คือ Head and Shoulder นะครับ อันนี้นะ ดูตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ถ้าดู Time Frame Day 1 น่าจะชัดเจนกว่าเนาะ โอเค ก็คือชนแนวรับข้างล่างก็rebound กลับไป ปรับฐานเป็น Head and Shoulder แล้วก็ลง อันนี้ไอเดียที่ 1 นะครับ ไอเดียที่ 2 เขาอาจจะสามารถทำ exaggerated divergence ก็ได้ ไอเดียที่ 2 ก็จะเป็น double top นะครับ เป็น double top 2 ตัวนะ ส่วนกรณีสุดท้ายซึ่งมองว่ามันมีโอกาสเกิดไหมก็มีแต่ผมมองว่ามันน่าจะยากแล้วแหละในรอบนี้นะ คือ Classic Divergence นะครับ Divergence สำหรับลูกนี้นะ ลูกเล็กล่าสุดนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะปรับฐานชนแล้วก็ขึ้น ถ้าไม่ใช่ Double Top ก็ Break Out ไปเลยครับ นั้นแนว 2 แนวที่น่าสนใจก็คือ 117.126 กับ 118.126 ถ้าเขาจะทำ Classic Divergence ก็น่าจะประมาณแถวๆนี้นะครับนั้นถ้าเข้า Break Out อีกรอบนึงเนี่ยอยากให้ระวังเรื่องของ False Break ด้วย เพราะว่ามันมาไกลมากแล้วโอกาสทำ False Break มีสูงมากนะครับ ก็หาโอกาสเปิด sell ดีกว่า USD JPY สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะถือออเดอร์แบบยาวๆนะครับ ก็ครบทั้ง 4 คู่เงินนะครับ ใช้เวลา 20 นาทีเศษๆก็ โดยเฉลี่ยก็ เท่าไหร่ 20 นาทีเศษๆก็คู่แล้วประมาณ 5-6 นาทีนะครับ ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามกันมาทางใต้คลิปแต่ผมว่าเพื่อนๆดูคลิปผมจนจำได้หมดแล้วมั้งวิธีวิเคราะห์นะครับ ก็ อยากให้ลอง เอาไปใช้ประกอบกับเทคนิคของตัวเองนะครับอย่าเชื่อผมทั้งหมด เพราะว่า บางครั้งการเทรดมันก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะครับ ก็ อยากให้เทรดด้วยความระมัดระวังแล้วก็อย่าลืมเรื่องของ Money Management ด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจบประมาณเท่านี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ